ปิดดีๆพี่ปิดดีๆ กูกายไอ้นี่ตั้งไหนกูกายจะเอาตัวใหม่มาไอ้นี่ตั้งไหน
Line 'em.
มาเล่นสาย carry ตั้งไหนจบละ กูสาฝึกมาสักดิบดีเลย
This is going to be hot, hot, hot.
พัดลม อ่ะ
ผมไม่เข้าใจ คุณบอกคุณไม่แขวางผมว่าคุณตา
Yeah.
อยากให้ผมแต่งงานในฐานะบริษัทแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ยตัวทางกัน คุณหึงหวง คุณอยากให้ผมเลิกกับคุณตา
Turn the heat.
อุ้ย พับแดงโดนเวทว่ะ อุ้ยเอาเมดมันได้นะ
น่าจะได้ตัวหนึ่ง
สโลว์ให้หน่อยสโลว์ให้หน่อย
ได้ สโลว์แล้วสวย
ผมอยู่ผมอยู่ อุ้ยขี้1,300เฮ้ยขี้มาว่ะ เฮ้ยเอ้ยถอยมานะผมไม่ได้ไปเติมนะถอยก่อนก็ได้
พัดลมอ่ะ เอาพัดลมให้เขาหน่อย เฮ้ยพวกนี้มันเอาว่ะ
Burn, baby, burn.
นะ โหเยอะไอ้เหี้ยบน บนเยอะ
เฮ้ยโอเมนมาช่วยผมหน่อย
เดี๋ยว บนมันเยอะไป ไอ้นี่มันก็ห้าวมันรู้เรื่องอีก เหี้ยเอาเรื่อง
ผมถึงจะอภัยก็เถอะ
เฮ้ยแพนด้าอันติไปยัง
This is going to be hot, hot, hot. Turn the heat up.
จากพ่อแม่มาผมจะมานั่งปากหวาน ขนาดผมเลยขึ้นมาผมไม่รู้ตัว
Burn, baby, burn.
เมื่อกี้
สุก้าอยู่บนสุก้าอยู่บน
เฮ้ยป่านมานะถอยก่อนถอยก่อน
สุก้าบนสุก้าบนเยอะเยอะเยอะ
ผมมีงานสำคัญไว้ทำก่อน
เมดเมดถอยมาก่อนถอยมาก่อน โดนดักนะ
จะเอาง่ายจะเอาก็เอาได้แล้วเนี่ยเพราะมีไอ้นี่อยู่สตันอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าจะเอาก็เอาได้เลยเมื่อกี้เนี่ยพอมีสตันอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ผมจะทำขามือไม่ได้
เฮ้ยยื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวผมจัดการเอง
สวย
มาพี่มา
เกิดอะไรขึ้น
Consumes us all.
สวยสวยสวย ตายโง่สองตัวละ ตี safe หน่อยแล้วกัน
Shuniza Valhor.
คุณตอบมาก่อน คุณทำอะไร ไม่ต้องตอบพอเดาได้ เป็นชั่ว
Isles.
ผมเตือนครั้งเตือนครั้งผมก็ไม่ยอมฟังเลยว่าอย่าไว้ใจใคร ผมก็พ่อพูดอะไร ตามเขาไปแล้ว
เฮ้ยล่อล่อล่อมันออกมาล่อมันออกมา
This is going to be hot, hot, hot.
สวยสวยสวยอยู่สวยอยู่เฮ้ยโอเมน
Team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้แม่ง เดี๋ยวจุกอ่ะ
Onslaught.
An ally has been defeated.
เลือดผมไม่ไหวแล้วพี่กลับบ้านก่อน
Please die!
You have been defeated.
ยื้อไว้ยื้อไว้เดี๋ยวผมใส่ให้
On my way!
อย่าเพิ่งแหลมนะ
Shunizu Babauhor.
จบได้จบเลยนะพี่อย่ายื้อ
Turn the heat up.
ถอยถอยอย่าเพิ่งแหลมนะ เอาเลยเอาเลยผมไปเติมละ
ตันแล้วตีแล้ว
Ally has been defeated.
ตันแล้ว สวย กูไม่แตก
เอาเลยเอาเลยใส่ใส่ใส่
Shut down.
เพื่อนแม่งไม่เอาอะ
โอเคโดน shutdown
You have defeated an enemy.
เพื่อนมันไม่เอา
เฮ้ยช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยรับหน่อย ไม่ต้องละ
มาแล้วมาลงมาแล้ว มา
Burn, baby, burn.
กูเลย ลำโพงดังไปเปล่าวะ กูอยากแก้วหูเลย
ดังดังอยู่พี่
Enemy ultimate.
Fire consumes us
เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
all.
เบาลำโพงหน่อย เบานิดนึงเบานิดนึง
เตือน เตือน
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยไม่ไหวไม่ไหวเยอะไปเยอะไป
ในด้านสีโต อร่อย ชื่อมันเถอะ
เฮ้ยมึงเฮ้ยมึงดึงถึงได้ไงวะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยโอ้โห
Enemy double.
โอเมนทำอะไรวะ น่ะ
From the ashes I rise.
ดึงอะ ไอ้นี่สตันต่อโอ้โหไอ้เขียว
เกมไม่สวยเลยเนี่ย
อืมไม่สวยเลยไอ้เหี้ยตานี้ แซ่มันยาวขนาดไหนกันแน่วันเดิน
I'll set the world ablaze.
ทีเนี้ยผมล้วง carry มันยากอะเนี่ย
ฮัลโหล แม่กู
สายตาลอยยิ้มและความจริงใจ ผมจะพูด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เคลียร์ creep อย่างเดียวไม่ต้องด่ากัน
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
Nathaparan Ivabanan.
โอ้ยแม่งกระตุกอะไรนักหนาเนี่ย
การแพร่ระบาดด้วยการเข้าสู่ในสนาม
Turn the heat up.
มาพร้อมละเน็ตกลับมาเหมือนเดิมละแป๊บแป๊บแป๊บ เฮ้ย
Burn, baby, burn.
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม อ่า
ได้ยินได้ยิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยถอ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 ย
เสียงลำโพง เฮ้ยแรง
ถอยถอยถอย
ไล่คนเปิดแล้วไม่ได้ไล่ผม
ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เหรอ เล่นเกมพักหมอง แล้วค่อยทำการบ้านต่อ วะ จะรับอีท่าไหนพ่อเขาโทรมาตอนผมสวดมนต์อยู่อ่ะ อ่า อ้อยสมอง จ้า แต่จริงๆแล้วมีเราได้ เนี่ยตัว โอ้ยเหี้ยโคตรแรงไอ้สัตว์
This is going to be
อยากจะหอมซุปเปอร์ซีโฟอร่อย ค่อยๆเก็บทีละตัว
มันจะอะไร มากไปละ
สวยสวยอยู่ เฮ้ยผมแรงอยู่นะเมื่อกี้
ทำไม ลำโพงกูเบาไปป่าวะ รู้สึกได้ยินเสียงเบาๆว่ะ
ไม่เบา โอ้โห carry หิวจัดเลย ใจเย็นๆพี่เฮ้ยรอมาล่อมาล่อมา
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ของเริ่มมาละ
แบกได้อยู่แบกได้อยู่
From the ashes I rise.
carry แม่งอยู่ติดแท้งเลยอะแม่งล้วงไม่ได้ล้วงยาก รอ finish ทูธผมกัน
Turn the heat up.
ผมขอนะฟ้า
Dark Slayer has been defeated.
ที่ผม4,000แล้วพี่ จะล้วง carry มันเนี่ยโอ้โห แม่งของแม่งฟูจัดเลย carry มันอะ
I'll set the world
เฮ้ยวันเดอร์วันเดอร์อยู่พุ่มนี้นะ
เจนเจนเจน
An ally has been defeated.
ฮัลโหลฮัลโหลถอยเลยถอยเลย
An ally has been defeated.
สวย
ไปสวยแล้วพี่แพ้
แม่งจะแรงไปแล้วไอ้เหี้ยพวกแม่ง อืมอืมอืม เจอวันเดอร์เข้าไปก็โอ้โห มันจะแข็งไปไหนวะวันเดอร์ เฮ้ย โคตรดัง
ไม่นะ
ดาวตู้
โอ้แต้มผมหายหมดเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ